โอ้วันที่ฝนช่ำเจ้าขาว มาอยู่ข้ามลำเหมือง อยู่ใต้ร่มไม้ชายคานะครับ ฝนช่ำ นำเจ้าขาวมาไว้ใต้ร่มไม้ชายคานี่นะครับ ชุ่มเย็นชุ่มเย็นขาวเอ้ยอยู่นี่ ที่พำนักของเองล่ะนี่ มันคลาสสิกนะเว้ยเฮ้ย มันคลาสสิกนะ ไม่ใช่แค่ร่มรื่นนะมันคลาสสิกด้วยนะ โอ้ ที่ธรณีสงฆ์ ใสยองๆละสวยงามละ สวยใส สวยศิวิไลละ ฝั่งนี้ก็ ใกล้สำเร็จเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เสร็จจากการก่อก็คงฉาบ โชว์ความสวยงามของที่ธรณีสงฆ์ครับ วันนี้ฝนช่ำ ฝนตกไปปล่อย ดูเจ้าชาก่อน ตัดไม้ได้สำเร็จหรือยัง วานให้ตัดไม้ ซ่อมเล้าไก่ ไงบ้างชา ฝนตกหยุดก่อน โอ้ได้พอดีแล้วนี่ เอาละนี่โอเคแล้วโอ้ ได้กี่เล่ม 4-5 เล่ม กับอันเก่าอีก พอละพอละโอเค อ่ะพักก่อนพักก่อน วันนี้ได้ไม้ก่อนฝนมันตกเนาะ วันพุธค่อยว่ากันต่อเนาะ ย่างกินข้าวก่อนไป ซื้อกับข้าวไปเดี๋ยวป้าไผ่เพิ่นหยุดก่อน
อันนี้
ย่างก่อนเก็บไว้นี่ก่อน
ไม้กอครับ
นะ วันนี้ย่างก่อนฝนมันตกมันไม่สะดวกเนาะ รอจังหวะ เอาอิบมีดไว้เนี่ยเนาะ เพราะไหนๆผู้ก็ทำ เอามีดจะเก็บไว้ในบ้านเองไปย่างก่อนไป เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวกินเองเด้อ เนาะ ลาบคั่ว แกงอ่อมข้าวเหนียวเนาะ
ใช้มือ
อย่างก็ได้ประหยัดหน่อยช่วงนี้เงินมันเนาะ อ่ะโอเคเนาะ
ผู้ไปทำ
พวกทำเดี๋ยวค่อยว่ากันทำกัน เนาะวันนี้ย้างแค่นี้ก่อน อ่ะพักก่อนเอาไว้ไปซ่อนหนม บ่มีเฮ้ยบ่ได้เตรียมไว้ เป็นอย่างเนาะ
เอามีดไปด้วยครับ
ฮะ
ผู้ก็มาเอามา
พวกค่อยมาใหม่เนาะถ้างั้นเอาไปเก็บไว้ก่อน
เอานี่
อ่ะดีละฝนตกย้างก่อน
ผู้กันนะผู้
พวกค่อยว่ากันใหม่ เราได้อุปกรณ์แล้ววันนี้ พวกค่อยว่ากัน